Hi everybody วันนี้เราจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างสองคำว่า nature กับ natural nature กับ natural เราจะเริ่มด้วยคำว่า nature คำนี้เป็นคำนามที่แปลว่าธรรมชาติ ซึ่งสิ่งที่เกิดอยู่และเป็นอยู่ตามธรรมดาของสิ่งนั้นๆ เช่น ต้นไม้ น้ำ ภูมิประเทศ โรซี่ขอยกตัวอย่างให้ดู Kamalia Resort is surrounded by nature. อีกรอบหนึ่ง Kamalia Resort is surrounded by nature. ซึ่งแปลว่า Resort Kamalia ล้อมรอบเต็มไปด้วยธรรมชาติ ในประโยคนี้เราต้องใช้คำว่า nature เป็นคำนาม เพราะเรามีคำว่า by by nature by ตามด้วยคำนาม ตัวอย่างที่สองคือ Spending time in nature is good for your mind and health. อีกรอบหนึ่ง Spending time in nature is good for your mind and health. ซึ่งแปลว่าการอยู่กับธรรมชาติ ดีต่อจิตใจและสุขภาพ ต่อไปเรามีคำว่า natural ออกเสียงว่า natural คำนี้เป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่าเป็นธรรมชาติ โดยธรรมชาติ ตามธรรมชาติ หรือเกี่ยวกับธรรมชาติ เนื่องจากคำว่า natural เป็น adjective เราต้องใช้กับ verb to be หรือเราต้องใช้เพื่อขยายคำนาม adjective ตามด้วย noun อย่างเช่น natural resource natural resource ซึ่งแปลว่าทรัพยากรธรรมชาติ โรซี่ขอยกตัวอย่างให้ดู Water is an example of a natural resource. อีกรอบหนึ่ง Water is an example of a natural resource. ซึ่งแปลว่าน้ำเป็นตัวอย่างของทรัพยากรธรรมชาติ ตัวอย่างที่สองคือ the natural world the natural world แล้วเราต้องใช้คำว่า natural ไม่ใช่ nature เพราะคำว่า natural ขยายคำว่า world ซึ่งเป็นคำนาม the natural world ซึ่งแปลว่าโลกแห่งธรรมชาติ เช่น Kamalia Resort helps you connect back with the natural world. อีกรอบหนึ่ง Kamalia Resort helps you connect back with the natural world. ซึ่งแปลว่า Resort Kamalia ช่วยคนกลับมาเชื่อมโยงกับโลกแห่งธรรมชาติ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้โรซี่มีคำถามว่า What is your favorite thing in nature? อีกรอบหนึ่ง What is your favorite thing in nature? เช่น trees, Mountains, the ocean, the landscape. พิมพ์คำตอบมาที่ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้โรซี่ขอขอบคุณสถานที่สวยๆ Resort Kamalia เกาะสมุย This place is absolutely amazing. I mean, look at it. แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูโรซี่ British English ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.